สวัสดีค่ะ นฤมลเมฆบริสุทธิ์นะคะ หัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ทำงานในขณะฐานะเลขานิเลขานุการคณะกรรมการ อนุกรรมการด้านการเงินการธนาคาร องค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ วันนี้ก็คงจะมาให้ความเห็นนะคะในเรื่องของเอกสารหาย เอกสารที่สำคัญหายนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างที่ผู้บริโภคจะต้องรีบดำเนินการนะคะ อย่างเช่นเรื่องของบัตรประชาชน อันนี้เรื่องสำคัญนะคะ เพราะการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ย ดังนั้นเนี่ยบัตรประชาชนที่หายเนี่ยค่ะ เราต้องรีบดำเนินการนะคะ อย่างแรกถ้าเป็นช่วงที่เป็นวันทำการนะคะ สามารถดำเนินการที่จะไปทำบัตรใหม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องรอเอกสารบันทึกการแจ้งความก็รีบไปทำเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ยังไม่สามารถจะดำเนินการในเรื่องของการทำบัตรใหม่ได้เนี่ย เราก็ควรจะไปลงบันทึกประจำวันนะคะ เพื่อบันทึกการเหตุการณ์ไว้ว่าเราทำบัตรหายนะคะ ส่วนเอกสารอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของทุกคนแน่นอนก็คือบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรเดบิตนะคะ ซึ่งถ้าหายเนี่ยเราต้องรีบดำเนินการแจ้งอายัดโดยทันทีนะคะ เพราะว่าบัตรเดบิตหรือบัตรบัตรเดบิตเนี่ยผู้ที่ได้บัตรไปเนี่ยสามารถไปกดเงินใช้ได้ทันทีนะคะ หรือสามารถไปกดเงินสดสามารถไปรูดซื้อสินค้าได้ทันทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้บริโภคที่ถือบัตร ต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่างเช่นบัตรเดบิต บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็อีกบัตรหนึ่งนะคะที่สำคัญที่ผู้บริโภคมักจะทำหายกันบ่อยๆ ก็คือบัตรเครดิตนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพที่ได้รับบัตรพวกนี้นะคะ จะไม่ใช้วิธีกดเงินสดนะคะ เพราะเขาไม่ทราบรหัสนะคะ แต่เขาจะใช้วิธีเอาไปรูดซื้อสินค้านะคะ ถ้าเป็นบัตรเดบิตที่สามารถที่จะรูดซื้อสินค้าได้เนี่ย ก็จะมีการตัดเงินจากบัญชีเราไปโดยทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเรียกคืนยากนะคะ แต่กรณีบัตรเครดิตเนี่ยต้องรีบอายัดโดยทันทีนะคะ เพราะว่ากรณีนี้มีการคุ้มครองนะคะ ในประกาศคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็กำหนดไว้ว่าควรจะมีการแจ้งนะคะ แล้วก็หลังที่มีการแจ้งเนี่ยเงินยอดเงินที่มีการรูดซื้อสินค้าไปในกรณีการใช้บัตรเครดิตเนี่ยผู้บริโภคไม่ต้องรับผิดนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ผู้บริโภคเจอตอนนี้นะคะ ก็เราจะเห็นทางภาพข่าวนะคะ ที่มีการขโมยบัตรประชาชน นะคะ แล้วก็ไปดำเนินการเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็พบมิจฉาชีพประเภทนี้กันมากนะคะ มีการล้วงกระเป๋ากันนะคะ หรือมีการขโมยกระเป๋ากันในที่อยู่อาศัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าการปกป้องผู้บริโภคเนี่ยก็สำคัญนะคะ ตอนนี้ก็อยากฝากไปถึงตามข่าวเนี่ยก็อยากจะฝากถึง ผู้ประกอบการนะคะ สถาบันการเงินทั้งหลายนะคะ ก็ควรจะระมัดระวังหรือมีมาตรการในการเข้มข้นในการตรวจสอบให้กับผู้บริโภคอีกทางหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ถ้ามีผู้บริโภคเขาทำบัญชีอยู่แล้ว แล้วตรวจสอบพบว่ามันแปลกๆ หน้าตาของมันบัตร บัตรบัญชีเดิมกับบัญชีใหม่เนี่ยมันต่างกันลายเซ็นหรืออะไรก็ตรวจสอบเบื้องต้นได้นี่ก็ควรจะตรวจสอบให้กับผู้บริโภคนะคะ หรือถ้ากรณีที่ผู้บริโภคเนี่ย มีการแจ้งเรื่องร้องเรียนไปแล้วนะคะแล้วก็ควรจะรีบมีการดำเนินการโดยทันทีนะคะหรือว่าถ้าผู้บริโภคเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ รบกวนทางสถานีตำรวจเนี่ยช่วยดำเนินการให้รวดเร็วนะคะแล้วก็ดำเนินการที่จะช่วยเหลือผู้บริโภคโดยทันทีนะคะส่วนเรื่องของการที่ผู้บริโภคเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยเราคิดว่ามาตรการที่มีความรัดกุมตรงนี้นะคะก็คงจะเป็นบทเรียนนะคะให้กับสถาบันการเงินได้รับทราบว่าการทำธุรกรรมทางการเงินมีเรื่องสำคัญแล้วเราก็แจ้งเตือนกันอยู่บ่อยๆนะคะ ว่า มิจฉาชีพห้ามเปิดบัญชีแทนกันนะคะเพราะว่าถ้าเปิดบัญชีแล้วตรวจสอบพบว่าเปิดบัญชีให้กับผู้มิจฉาชีพเนี่ยคุณจะถูกปรับนะคะหรือคุณจะถูกจับนะคะติดคุกซึ่งอันนี้มาตรการในการช่วยเหลือผู้บริโภคก็ควรจะมีมาตรการหนึ่งนะคะเพราะผู้บริโภคที่รู้ไม่เท่าทันก็ยังมากอยู่นะคะแล้วการเปิดบัญชีที่มีการว่าจ้างกันไปเปิดบัญชีบางทีผู้บริโภคก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นประเด็นปัญหาที่มี เป็นปัญหาต่อสังคมมากน้อยแค่ไหนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารถ้าเห็นประเภทนี้หรือว่าสถาบันการเงินที่ จะทำธุรกรรมทางการเงินเราคิดว่าการตั้งกล้องหรือว่าการขอดูตรวจสอบต่อหน้าซึ่งหน้าเนี่ยค่ะอย่างเช่นมีการเปิดบัญชีกันตรงหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารเนี่ยก็ถ้ามีการปิดบังใบหน้าก็ขอเขาดูสักนิดนึงนะคะเราคิดว่าผู้บริโภคเข้าใจค่ะว่าการตรวจสอบแบบนี้เนี่ยจะสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็เป็นการปกป้องธนาคารด้วยนะคะที่จะโดนมิจฉาชีพมาดำเนินการหลอกเปิดบัญชีกับธนาคารนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราคิดว่าสังคมควรจะช่วยกันดูแลนะคะแล้วก็ผู้บริโภคหรือว่าผู้ ที่ใช้บัตรเครดิตหรือบัตรประชาชนทั้งหลายนะคะที่เราถือไว้เนี่ยเราควรจะต้องปกป้องให้ดีนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเอ่อมิจฉาชีพเนี่ยนะคะเขาก็ เรียกว่าปลอมกันหรือว่าดำเนินการทำโจรกรรมกันตั้งแต่เรื่องข้อมูลนะคะหรือเรื่องของลายเซ็นที่มีการปลอมตั้งแต่ต้นทางการทำสัญญานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะตรวจสอบรู้หรือกว่าจะตรวจสอบเจอเนี่ยก็เป็นปัญหากับผู้บริโภคไปแล้วนะคะอย่างที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้นะคะดังนั้นก็ฝากผู้บริโภคที่ ถือกระเป๋านะคะก็ระมัดระวังเรื่องมิจฉาชีพกันสักนิดนึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เราก็ยังอยากจะฝากผู้บริโภคนะคะอย่านิ่งนอนใจถ้ากระเป๋าสตางค์หายนะคะรีบไปลงบันทึกประจำวันนะคะว่าเรามีบัตรอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะหรือบัตรประชาชนเราหายเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องไปลงบันทึกประจำวันก็สามารถไปทำบัตรประชาชนใหม่ได้เลยเนี่ยเราก็รีบไปดำเนินการทำได้เลยนะคะเพราะมันจะตัดธุรกรรมทางการเงินกับการทำบัตรเก่าทันทีนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตทั้งหลายนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะเพราะมิจฉาชีพตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้วิธีการที่จะไปรูดหรือกดเงินเอานะคะ เขาก็จะใช้วิธีการไปซื้อสินค้า เลยนะคะแล้วก็ปลอมลายเซ็นด้านหลังบัตรนะคะซึ่งอันนี้ก็อยากให้ผู้บริโภคระมัดระวังนะคะเพราะบัตรเครดิตหรือบัตรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะก็ฝากถึงผู้บริโภคทุกท่านนะคะแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้จะช่วยเตือนใจแล้วก็เป็นบทเรียนกับหลายๆหน่วยงานนะคะที่จะออกมาช่วยกันดูแลแล้วก็คุ้มครองประชาชนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ